ดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับในรายวิชาภาษาไทยครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องอ่านและสะกดคำที่ประสมด้วยสระเอือและสระเอือนั่นเองนะครับ สระเอือกับสระเอือเนี่ยเป็นสระประสมครับ ประสมยังไงคือการเอาสระ2ตัวมาประสมกัน สระเอือเกิดจากการประสมสระเสียงสั้นคือสระ อึบวกกับสระ อะนะครับ จะได้สระ เอือนั่นเองนะครับ ยังไงลองอ่านออกเสียงติดๆกันครับอึกับอะนักเรียนลองอ่านออกเสียงติดๆกันนะอึอะนะ1 2 3เอือ เอือเอือเห็นไหมครับ พออ่านเสียงติดกันประสมกันแล้วมันจะออกเสียงว่าอะไรครับเอือก็เลยกลายเป็นสระเอือนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับสระเอือครับ สระเอือเนี่ยเห็นไหมครับเป็นสระเสียงอะไรครับ ยาวนะครับ เอือนะครับเนี่ยออกเสียงยาว มันประสมจาก2สระเหมือนกัน แน่นอนว่า มาจากสระเสียงยาวทั้งคู่ครับ คือสระ อือ บวกกับสระ อานั่นเองนะครับ จะเท่ากับสระ เอือนะครับลองอ่านออกเสียงครับอืออานะครับเอือเอือเอือเห็นไหมครับ ออกเสียงจะเป็นอะไรครับสระ เอือนั่นเองนะครับ มาดูกันครับเขาบอกว่าสระเอือเป็นสระประสมระหว่างสระ เอและสระอือและตัวอนะครับ ออกเสียง ยาวนะครับ สระเอสระอือและตัวอคืออะไรครับนี่ครับสระเอคือด้านหน้า สระอือคือตัวนี้และตัวออ่างนะครับ ออกเสียงยาวเขียนสระเอไว้ หน้าพยัญชนะนะครับสระอือไว้ข้างบน และตัวออ่างจะอยู่ข้างหลังนะครับ เมื่อมีตัวสะกด จะไว้ด้านหลังตัวออ่างนั่นเองนะครับ เพื่อให้การไม่งงนะครับ ให้เห็นภาพไปดูตัวอย่างกัน นะครับ ตัวอย่างสระเอือครับ อย่างเช่นคำว่า เสือเห็นไหมครับสระเออยู่ด้านหน้า พยัญชนะอยู่ด้านหลังสระเอใช่ไหมครับ แล้ว สระอืออยู่ด้านบนออ่างอยู่ด้านหลังเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยไหมเหมือนเลยใช่ไหมครับ เสือเรือ เนื้อเครื่องบินกระเบื้องนะครับ สระเอือไม่ยากครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะแจกรูปคำให้ดูนะครับ อย่างคำว่าเสือครับ แจกรูปคำจำได้ไหมเอ่ยว่าแจกรูปคำเนี่ยแจกยังไงครับ ก็จะเป็นอะไรครับ สอ เอือ เท่ากับอะไรครับ เสือนั่นเองนะครับ ต่อไปรอเรือครับ รอ บวกกับอะไรครับ เอือ เท่ากับ เรือนะครับ อ่านเนื้อ นอ บวกกับ สระ เอือ เสร็จเลยไหมไม่ครับมีตัวอะไรเข้ามาเพิ่มครับ บวก ไม้ โทใช่ไหมครับ อ่านว่า เนื้อนะครับ เครื่องเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องมีพยัญชนะต้นกี่ตัวครับ2ตัวนะครับเป็นคำควบกล้ำนะครับก็เป็น คอรอบวกสระอะไรครับ เอือ งอ เครื่อง ไม้เอก เป็นไรครับ เครื่อง นะครับ บอ อิ นอ บิน รวมกันเป็น เครื่อง บินนั่นเองนะครับ มาอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายกระเบื้องครูขออนุญาตมาเขียนด้านล่างนะครับมันยาวมาก พยัญชนะต้นเป็นอะไรครับกรอนะครับก รอ อะ กระ บอ เอือ งอ เบือง ไม้ โท เรื่อง อ่านไปเลยครับขออนุญาตโยงมานี่เลยนะครับเขียนไม่พอนะครับกระเบื้องนั่นเองนะครับ นะครับสระเอือ ยากไหมครับไม่ยากใช่ไหมครับการแจกลูกคำก็ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ก็จะมีงานให้ทำนะครับ นี่ครับ ให้นักเรียนนะครับหาคำที่ผสมสระเอือในเรื่องครัวป่า ที่เราอ่านกันไปแล้วนะครับมาทั้งหมด5คำครับพร้อมแจกรูปคำนี่ตัวอย่างเหมือนที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับ มา5คำนะครับเขียนลงในสมุดนะครับแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ